สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมอดีตกำลังพลกองร้อยฐานพรานจู่โจม เก้าศูนย์เก้า ชุดควบคุมและประสานงานโครงการ ห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัย ได้มีโอกาสเข้าร่วมยุทธการต่างๆของชาติ เช่นยุทธการช่องบกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า และ สามสิบ นะช่วงปี สามสิบ นี้ก็ไปคาบกึ่งกับยุทธการบ้านร่มเกล้า ยุทธการช่องบกผมได้ประจำอยู่ที่ส่วนแยก สิบสี่ ชกพรานไพร หัวหน้าส่วนแยกก็คือผู้บังคับบัญชา ร้อยโทกิตติเทพเจียนสุมัย เราจะเรียกกันว่าหัวหน้าจะไม่เรียกยศ ผมได้ ประจำอยู่ส่วนแยกนี้โดยมีกองร้อยทหารพรานจู่โจม เก้าสี่แปด เก้าห้าห้า และ กองร้อยทหารพรานจู่โจม เก้าศูนย์เก้า คือกองร้อยที่ผมประจำอยู่นะครับ ได้ปฏิบัติภารกิจ ภารกิจที่ได้รับมอบหมายตอนนั้นการขึ้นพิสูจน์ทราบเนิน ห้าศูนย์ศูนย์ กว่าจะขึ้นพิสูจน์ทราบได้เราจะต้องมีการเอ็กซเรย์สแกนพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ในโซนนั้นตลอดแนว ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีไปถึงก็ไปประจำอยู่ที่บ้านโนนสูงบ้านแปดอุ้มบ้านค้อ บ้านแคดอน ซึ่ง ในส่วนแยก สิบสี่ สามกองร้อยจู่โจมเนี่ยก็จะสแกนพื้นที่กันขึ้นไป จนในที่สุดไปปักธงบนยอดเนิน ห้าศูนย์ศูนย์ นะคือผมสรุปรวบยอดเลย วันนี้ผมตั้งใจจะมาพูดนะครับในเรื่องของ กองโจรเขมรเนี่ย ผมพูดได้คำเดียวว่าเชื่อถือไม่ได้นะครับ แล้วการปล่อยข่าวเฟกต่างๆของทางกัมพูชาเนี่ย เราแก้ข่าวก็ส่วนแก้ไป แต่เราอย่าลืมครับทุกครั้งที่ กองกำลังกองโจรเขมรมีการปล่อยข่าวเฟกต่างๆว่าเราทำอย่างนั้นเราทำอย่างนี้ แล้วสังเกตดูเราย้อนไทม์ไลน์มาเลยตั้งแต่อดีต เขาพูดอะไรว่าเราทำอะไร สิ่งนั้นแหละคือเขาจะทำและล่าสุดนี้เขาได้ กล่าวหานะครับปล่อยข่าวเฟกต่างๆว่าไทยใช้ อาวุธเคมี เคมีชีวะอะไรพวกนี้นะครับอาวุธเหล่านี้นี่ในอนุสัญญานะครับมีการระบุไว้กัมพูชาก็มีส่วนร่วมไทยก็ได้ร่วมกับอนุสัญญานี้นะครับในการไม่ใช้ สนามทุ่นระเบิดไม่ใช้ เคมีชีวะ แต่กัมพูชาก็จะบอกว่าเราทำโดยตลอดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนามทุ่นระเบิดก็บอกว่าไทยเป็นผู้ทำหรือไม่ของตกค้างเก่าหรือการปล่อยข่าวต่างๆปล่อยข่าวว่าไทยทำอย่างนั้นไทยทำอย่างนี้ในที่สุดเขาเป็นผู้กระทำสิ่งที่เขากล่าวหาไทยทั้งสิ้น ทีนี้ผมมีความเป็นห่วงนะครับพี่น้องทหารหาญพี่น้องประชาชนในเขตแนวชายแดนซึ่งล่าสุดกัมพูชาปล่อยข่าวว่าเราใช้สารเคมี นะทำสงครามเคมี แล้ว กำลังพลของเขาก็มีการสวมหน้ากากหน้ากากป้องกันแก๊สจริงๆแล้วหน้ากากที่สวมเนี่ยมันเป็นการหน้ากากที่ใช้พ่นสีรถยนต์หรือเปล่าไม่ทราบนะถ้าหน้ากากป้องกันแก๊สพิษจริงๆเนี่ยมันจะคลุมหมดหรอครับตั้งแต่ดวงตาจมูกหายใจปากนะครับมันจะไม่เป็นแบบนี้ทีนี้ จุดที่ผมต้องการจะสื่อก็คือฝากถึง พี่น้องทหารหารที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ตามแนวชายแดนขอให้เตรียมพร้อมหน้ากากป้องกันแก๊สพิษไว้นะครับเท่าที่ผมเห็นยังไม่เห็นนะครับเพราะว่าหน้ากากป้องกันแก๊สพิษเนี่ยในสงครามตามแบบเนี่ยมันจะเป็นกระเป๋าสี่เหลี่ยมนะครับห้อยอยู่ด้านขวาเพราะว่าเราไม่รู้หรอกครับว่ามันจะใช้ตอนไหนผมมั่นใจเหลือเกินว่ามันใช้แน่ แต่ไม่ต้องสงสัยว่ามันจะเอามาจากตรงไหน นะเรากันไว้ก่อนดีกว่าแก้เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันใช้ขึ้นมาแล้วเราไม่ได้พกหน้ากากป้องกันแก๊สพิษเนี่ย มันอันตรายกับกำลังพลหรือพี่น้องประชาชนเรามากผมไม่มีเจตนาที่จะให้พี่น้องประชาชนต้องตื่นกลัวนะครับ เป็นห่วงพี่น้องทหารหารมากที่ต้องปฏิบัติภารกิจอยู่ส่วนหน้าเผชิญหน้าซึ่งอาวุธที่มันจะใช้สารเคมีตรงนี้เข้ามาได้ก็คือลูกยาว บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หรือปืนใหญ่อาวุธปืนเล็กนี่มันใช้สารเคมีไม่ได้หรอก ก็ฝากกองทัพนะครับหน้ากากป้องกันแก๊สพิษขอให้เตรียมให้กับกำลังพลไว้ด้วยสิ่งที่เขากล่าวหาเรานั่นแหละคือสิ่งที่เขาต้องการจะทำแล้ว และผมเชื่อมั่นว่าเขาได้ทำการร่างหนังสือร้องเรียนไว้แล้วมีการปล่อยข่าวเฟซก่อนว่าไทยกระทำเพื่อเอาไปสนับสนุนเหตุผลต่างๆให้คนเชื่อถือว่าไทยใช้จริงๆเขาไม่ได้ใช้และในที่สุดตบท้ายด้วยการ ใช้แก๊สพิษซะเอง ผมขอฝากตรงนี้ครับ คือถ้าเรา ดูไทม์ไลน์แล้วเนี่ยกองโจรเขมรเนี่ยตั้งแต่ปีไหนจนถึงยุคนี้ หาความจริงไม่ได้ นะ พูดอย่างทำอย่างไม่สนใจกฎกติกาของเราก็สุภาพบุรุษแต่สุภาพบุรุษต้องมีขอบเขต นะสุภาพบุรุษต้องมีขอบเขตเอาเป็นว่าผมสรุปรวบยอดตอนนี้เขากล่าวหาว่าเราใช้แก๊สแก๊สพิษสารเคมีแล้วเขาก็ให้กำลังพลสวมหน้ากากแสดงละครเพราะฉะนั้นผมจึงมีความมั่นใจในส่วนหนึ่งว่าเขาอาจจะใช้สารเคมีแก๊สพิษ ขอฝากกำลังพลนะท่านผู้บังคับบัญชา สงครามเต็มแบบ หน้ากากป้องกันแก๊สพิษนะครับซ้อมซักซ้อมกันให้ดีนะครับกี่วินาทีนะครับในการใส่สวมใส่กี่วินาทีถึงจะรอดนะไม่เกิน เจ็ดวินาทีมั้งนะครับเท่าที่ผมเคยฝึกมาในสงครามตามแบบไม่เกินเจ็ดวินาทีเทสต้องมีการฝึกซ้อมนะครับฝึกซ้อมแล้วก็พกติดตัวกันได้แล้ว เพราะว่าผมมีความมั่นใจอยู่ในระดับหนึ่งว่า ทหารเขมรมันอาจจะใช้สารเคมีชีวะ แต่ไม่รู้หรอกครับว่าสารอะไรอย่างไร แต่มั่นใจว่ายุทธวิธีของมันเป็นการรบแบบกองโจรไม่มีกฎกติกามันจะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเหมือนกับ ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในยุคหนึ่งนะครับเขาก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อย ก็เป็นห่วงครับ ขอฝากกันแล้วกันว่าหน้ากากป้องกันแก๊สพิษ เตรียมพร้อมไว้ได้แล้ว นอกจากการเตรียมอาวุธกำลังพลในแนวต่างๆ ขอให้เตรียมหน้ากากป้องกันแก๊สพิษเอาไว้ด้วย เราเตรียมไว้ไม่เสียหายครับ เตรียมไว้ไม่เสียหาย กันไว้ก่อน กันไว้ก่อน ดีกว่าที่มาตามแก้ มันจะแก้ไม่ทันนะครับ เป็นห่วงตรงนี้จริงๆนะครับ ก็ขอฝากแล้วกัน
สวัสดีครับ วันนี้กรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือจะขอนำ เสนอหัวข้อการจัดความรู้ของกรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือ ในหัวข้อ The Mask หน้ากากป้องกันอาวุธเคมีชีวะ สืบเนื่องมาจากปัจจุบันจากการปฏิบัติงานจริงของวสในรองรับสถานการณ์ด้านนิวเคลียร์ชีวเคมีภัยก่อตั้งก่อการร้ายต่างๆหรือแม้กระทั่งการฝึก กองทัพเรือหรือการฝึก ความพร้อมของหน่วยเราจะพบว่า กำลังพล ในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยกำลังรบที่เข้าร่วมการฝึกหรือกำลังพลของกรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือ ยังไม่มีความเชี่ยวชาญหรือว่าบางบางนายขาด ทักษะในการสวมใส่หน้ากากป้องกันซึ่งหน้ากากป้องกันนิวเคลียร์เคมีหรือหน้ากากป้องกันแบบต่างๆเนี่ยมันมี มีการจัดหาแต่ละขนาดแต่ละประเภท จะแตกต่างกันนะครับแต่ละบริษัทผู้ผลิตก็จะแตกต่างโมเดลไม่เหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้ กรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือได้นำน้องๆสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่หน้าตาหล่อๆสวยๆทั้งหมดห้านายนะครับมานำเสนอเพื่อให้ทางท่านผู้ชมได้ ชมในเรื่องของการจัดความรู้ของกรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือ ในหัวข้อ The Mask หน้ากากป้องกันอาวุธเคมีชีวะ จากประเด็นปัญหาที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนี้ที่กำลังพลของ ของกองทัพเรือนะครับ ที่เกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งกำลังพลของกรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของทักษะการใช้หน้ากากป้องกันที่จะต้องเผชิญเหตุในทุกมิตินะครับในด้านสถานการณ์ด้านนิวเคลียร์ชีวเคมีเพราะนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องทำองค์ความรู้นี้ขึ้นมาเพื่อให้ เป้าหมายของเราก็คือหน่วยหน่วยต่างๆในทรที่เกี่ยวข้องแม้กระทั่งหน่วยข้าราชการของกรมวิทยาศาสตร์เรือจะต้องมีการเตรียมพร้อมสวมใส่หน้ากากหน้ากากป้องกันที่ถูกต้องสะดวกรวดเร็วนะครับพร้อมที่ปฏิบัติการและไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตของตนเองนะครับหน้ากากป้องกันอาวุธเคมีชีวะเรามาดูหน้ากากแต่ละประเภทนะครับหน้ากากแต่ละประเภทเนี่ยมันจะแตกต่าง กันไปนะครับรูปแบบโมเดลหน้าหน้ากากเนี่ยป้องกันเคมีชีวะทางทหารนะครับก็จะแตกต่างไปแล้วแต่โมเดลบริษัทผู้ผลิตนะครับอันนี้จะเป็นหน้ากากรุ่นรุ่นต่างๆนะครับส่วนใหญ่เรากรมวิทยาศาสตร์จะจัดหาจากประเทศฝรั่งเศสบ้างอังกฤษบ้างหรือทางอเมริกาบ้างแล้วแต่บริษัทผู้ผลิตที่จะเป็นผู้แทนจำหน่ายนะครับซึ่งมันจะมีความแตกต่างตั้งแต่โมเดลต่างๆนะครับแม้ แตกต่างในเรื่องของ ไส้กรองที่จะมาใช้ในการป้องกันสารพิษในการดูด เข้าหายใจเข้าร่างกายนะครับไส้กรองบางอย่างก็จะอยู่ฝั่งซ้ายไส้กรองบางอย่างก็จะอยู่ฝั่งขวาหรือบางอย่างก็จะอยู่ตรงกลางนะครับเพราะนั้นเนี่ยกำลังพลทหารหรือกำลังพลของกรมวิทยาศาสตร์ทางเรือที่เข้าไปปฏิบัติการในพื้นที่ทางทหารเกี่ยวกับการป้องกันอาวุธ เคมีชีวะก็จำเป็นจะต้องมีการเรียนรู้การสวมใส่หน้ากากที่ถูกต้องที่รวดเร็วและปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้ากากทางทหารสีดำนี้เรามาดูหน้ากากอีกประเภทหนึ่งอ่ะอีกประเภทหนึ่งนะครับก็จะเป็นหน้ากากในเรื่องของ ทางด้าน ที่ใช้ในการบรรเทาสาธารณภัยหรือแม้ใช้ในเรื่องของ การการปฏิบัติงานในห้องแลบที่เสี่ยงภัยทางด้านสารเคมีหรือตะหรือโรงงานของกองโรงงานต่างๆโรงงานแบตเตอรี่หรือโรงหรือ โรงงานที่ มีภารกิจในการซ่อมเรือที่มีการออกเชื่อมต่างๆนะครับหน้ากากที่ใช้ในการ สารบรรเทาสาธารณภัยทางด้านสารเคมีหน้ากากประเภทนี้ก็จะมีลักษณะแตกต่างจากหน้ากากที่ใช้ทางทหารนะครับเราจะเห็นว่ารูปร่างหน้าตาก็จะแตกต่างกันไปนะครับประสิทธิภาพขึ้นอยู่กับตัวของตัว ตัวยางตัวสภาพหน้ากากแล้วก็ตัวไส้กรองนะครับ ทีนี้อีกประเภทหนึ่งที่เราจำแนกไว้ประเภทที่สามก็คือเป็นหน้ากากที่ใช้ในเรื่องของการปราบจลาจลนะครับการปราบจลาจลหรือและการก่อต้านการก่อการร้ายเนี่ยหน้ากาก เราจะใช้ร่วมกับหน้ากาก ที่ใช้ในการปฏิบัติการทางทหารเช่นเดียวกันทางด้านอาวุธเคมีชีวะแต่เราจะเปลี่ยนที่ตัวไส้กรองที่ที่ตัว canister เท่านั้นนะครับ canister ที่ใช้รองรับในเรื่องของการปราบจลาจลการใช้แก๊สน้ำตานะครับเราก็จะถ้าเราใช้ในเรื่องของการปราบจลาจลแก๊สน้ำตาเราก็จะเปลี่ยนตัว canister นะครับถ้าใช้ในเรื่องของการสงครามอาวุธเคมีชีวะเราก็จะใช้อีกประเภทหนึ่งขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆแต่ว่าไส้กรองของทางด้าน การป้องกันอาวุธเคมีชีวะที่กรมวิทยาศาสตร์มีอยู่เนี่ยมันสามารถป้องกันได้สองอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอาวุธเคมีชีวะหรือการปฏิบัติการทางทหารหรือ ในการปราบจลาจลเขาเรียกว่า two in one นะครับจะสามารถป้องกันได้ทั้งสองอย่างนะครับในการจัดทำองค์ความรู้ของกรมวิทยาศาสตร์ทางเรือในหัวข้อ The Mask หน้ากากป้องกันอาวุธเคมีชีวะ จะมีขั้นตอนการจัดทำองค์รู้เพื่อให้กำลังพลทุก กำลังพลของกองทัพเรือกำลังพลของกรมวิทยาศาสตร์เรือได้เรียนรู้การสวมใส่ขั้นตอนการสวมใส่ หน้ากากป้องกันที่ถูกวิธีนะครับถูกต้องรวดเร็วปลอดภัยนะครับซึ่งมาตรฐานของการใส่หน้ากากป้องกันอาวุธเคมีชีวะนะครับอยู่มาตรฐานอยู่ที่เก้าวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่ทำที่หลังจากที่กรมวิทยาศาสตร์ได้ทำองค์ความรู้นี้แล้วเนี่ยก็จะเผยแพร่ให้กับ หน่วยต่างๆในกองทัพเรือที่เกี่ยวข้องนะครับได้นำไปใช้ประโยชน์แม้กระทั่งก็ต้องมีการฝึกฝนให้เกิดความเชี่ยวชาญให้ได้สวมใส่ตามมาตรฐานสากลนะครับขั้นภายในเก้าวินาที สวมใส่หน้ากากครับแก๊สแก๊ส เรามาดูนะครับ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้า หนึ่งพันหก หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันแปด หนึ่งพันเก้า หยุดทำ เรามาดูนะครับมาตรฐาน การสวมใส่หน้ากากต้องภายใน เก้า วินาทีนะครับเราจะเห็นได้ว่าน้องบางท่านครับเขาก็จะสามารถทำได้ถูกขั้นตอนนะครับแต่เดี๋ยวว่าต้องจัดปรับให้เรียบร้อยนะครับหน้ากากต้องแนบแน่นใบหน้านะครับต้องไม่เอียงไม่ผิดรูปนะครับเพราะไม่งั้นแก๊ส หรือสารพิษเนี่ยจะเข้าสู่บริเวณขอบหน้ากากได้นะครับแล้วก็ต้องทดลอง หายใจเข้าหายใจออกโดยปิดไส้กรอง
ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังและพบกันใหม่ครับสวัสดีทุกท่านครับ